พออายุเยอะขึ้นนะคะ รู้สึกว่าแบบตามันก็เปลี่ยนไปอะค่ะ
อันนี้คือเพิ่งลงมาจากห้องผ่าตัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกตึงๆค่ะ ตอนทำไม่เจ็บอะไรเลยค่ะ ตอนนี้ตึงก็ยังไม่เจ็บนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ อายุ สามสิบหก ปีค่ะ วันนี้มาทำตาสองชั้นที่ธีรพรคลินิกค่ะ อยากจะมีตาสองชั้น เพราะว่าตอนนี้เป็นสองชั้นหลบในอะค่ะ พออายุเยอะขึ้นนะคะ รู้สึกว่าแบบตามันก็เปลี่ยนไปอะค่ะ รู้สึกไม่ค่อยชอบ เหตุผลแต่งหน้า เวลาแต่งตา นี่คือไออายแชโดว์ไม่ค่อยติดเท่าไหร่อะค่ะ ก็รู้สึกมั่นใจโอเคที่เนี่ยค่ะ ก็เลยเลือก
กลัวไหมครับ
ไม่กลัวนะคะ เพราะว่าดูรีวิวแล้วแผลเล็ก เจ็บน้อย บวมน้อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่กลัว คิดว่าไม่เจ็บค่ะ ดูรีวิวเยอะค่ะ เลยเขาเขาว่าไม่เจ็บนะคะ
อันนี้คือเพิ่งลงมาจากห้องผ่าตัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกตึงๆค่ะ
เจ็บไหมครับ
ตอนทำไม่เจ็บอะไรเลยค่ะ
แล้วตอนนี้อะครับ
ตอนนี้ตึงก็ยังไม่เจ็บนะคะ
ปวดไหม
ไม่ปวดค่ะ สงสัยยังฤทธิ์ฤทธิ์ยาอยู่อะค่ะ
อ๋อยาชาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างขึ้นไปห้องผ่าตัดครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นไหนตอนแรกบอกไม่กลัว
เริ่มกลัวเห็นคุณหมอเห็นเจ้าหน้าที่เริ่มกลัว
อ๋อเห็นเจ้าหน้าที่เริ่มกลัวแล้วเจ้าหน้าที่เข้ามาคุยกับเราไหม
ดูแลดีเลยค่ะ
แบบยังไงบ้างครับ
ก็ถามอะไรอาการก็โดยรวมคือดีอะค่ะ รู้สึกประทับใจอะค่ะ
พอคุณหมอเข้ามาคุยอะได้ request คุณหมอได้พูดกับคุณหมอยังไงบ้าง
ก็คุณหมอจะถามว่าอยากได้ทรงไหนอะไรยังไงอะค่ะ ก็ให้คุณหมอดูแล้วก็ให้คุณหมอออกแบบให้เลย
อืมไม่มีทรงที่เลือกไว้ใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ได้ได้เห็นกระจกตัวเองหรือยังครับ
ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างอะ
ชอบค่ะ
ชอบเลย
ชอบค่ะ น่าจะมาทำนานแล้วอะค่ะ <laughs> ก็ให้ตัดสินใจรีบมาทำเลยค่ะ ถ้าคิดอยากทำนะคะ คือไม่ผิดหวังเลยค่ะ